คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่าคะ แผ่นยางซิลิโคนสีส้มอิฐหรือแผ่นยางซิลิโคนสีแดงที่คุณกำลังใช้งานอยู่หรือกำลังมองหานั้น ไม่มีคุณสมบัติ food grade ไม่ทนความร้อน ฉีกขาดง่าย อีกทั้งยังมีราคาสูงอีกด้วย และยังมีข้อจำกัดอื่นๆ อีกมากมาย แต่วันนี้ข้อจำกัดเหล่านั้นจะหมดไปค่ะ เมื่อคุณเปลี่ยนมาใช้แผ่นยางซิลิโคน QM สีส้มอิฐของแบรนด์ HyperSheet เพราะว่าแผ่นยางซิลิโคน QM สีส้มอิฐของแบรนด์ HyperSheet มีความแตกต่างและมีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากมายในหลากหลายด้านเลยล่ะค่ะ ข้อแรกก็คือในเรื่องของคุณสมบัติ food grade แผ่นยางซิลิโคน QM สีส้มอิฐของแบรนด์ HyperSheet เราคัดวัตถุดิบยางซิลิโคน food grade นำมาผลิต ผ่านการทดสอบจากห้องแลบมี Product Certificate FDA ให้คุณมั่นใจและปลอดภัยตลอดการใช้งานค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของความแข็งแรง แผ่นยางซิลิโคน QM สีส้มอิฐของแบรนด์ HyperSheet เราได้ปรับค่า Tensile Strength ให้สูงมากกว่า 7 เมกะปาสคาล ส่งผลให้แผ่นยางซิลิโคนมีความแข็งแรง ทนต่อแรงดึง ทนต่อการฉีกขาด ยืดอายุการใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 3 ทนความร้อนสูง แผ่นยางซิลิโคน QM สีส้มอิฐของแบรนด์ HyperSheet มีสาร Heat Stabilizer ซึ่งจะช่วยให้แผ่นยางสามารถทนความร้อนสูงขึ้น ใช้งานทนความร้อนต่อเนื่อง และที่สำคัญสามารถทนความร้อนสูงสุดถึง 270 องศาเซลเซียส ข้อที่ 4 ความคุ้มค่า แผ่นยางซิลิโคน QM สีส้มอิฐของแบรนด์ HyperSheet มีราคาที่คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะนำไปจำหน่ายต่อก็ได้กำไร หรือซื้อไปใช้เองในโรงงานก็ช่วยประหยัดต้นทุนได้มากเลยล่ะค่ะ และข้อที่ 5 ก็คือในเรื่องของการบริการ ที่ HyperSheet เรามีแผ่นยางซิลิโคน QM สีส้มอิฐพร้อมจะส่งให้คุณทันทีค่ะ มาพร้อมกับความหนาเริ่มต้น 0.5 มิลลิเมตร 1 มิลลิเมตร 1.5 มิลลิเมตร ไปจนถึง 25 มิลลิเมตร หน้ากว้างสูงสุด 1.2 เมตร ตอบโจทย์มากค่ะสำหรับการนำไปใช้งานตัดเบนซินประเก็นขนาดใหญ่ ความยาวต่อม้วน 10 เมตร อีกทั้งยังมีบริการรับตัดตามแบบติดเทปกาวเพื่อให้คุณสะดวกต่อการนำไปใช้งานมากที่สุด หากคุณสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยางซิลิโคน QM สีส้มอิฐของแบรนด์ HyperSheet ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งสินค้า สามารถสอบถามผ่านช่องทาง Line Official Account @PTIRubber หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 เราพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยาง กล้วยพิชัยกรุ๊ป Marketing Engineer